เบิ่งเขาเลาะมานี่ก็เจอแต่ห้อยนี่ โอ้โถ โอ้โถ นี่ โอ้ พี่คนมัน คนมันมาพี่ เรากันว่าบ่ได้ขึ้นป่า
เอ้ากระไฟ
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่าตอนนี้ก็เดินทางเข้าป่าทุกคนนะ มาอยู่นำกันสามคนทุกคน อ่ามามื้อนี้ก็ถือว่า พวกลมหนาวอะหยังก็เริ่มมันอันนั้นลงได้ได้อ่าก็ถือว่าไข้กว่าซุมื้อทุกคนไข้กว่าทุกๆมื้อนะ เพราะว่าปกตินี่ลมสิแห้งแล้วก็อากาศก็หนาวๆแต่ว่ามื้อนี้ ก็อากาศเริ่มดีแล้วก็พากันเดินทาง ขึ้นมาป่าทุกคนนะ มื้อนี้มากะ จักสีแนวได้แหละทุกคนนะแต่ว่ามานะเจอไก่เพิ่งได้นี่ก็นายพรานแอดเพิ่นก็ ไปต่อไก่เลยทุกคนนะ มาฮอดก็จองที่พักไว้เลย มากับมันหรือบ่
เออ
แต่ก็เล่นโต้หนึ่ง
ไม่ได้เว้บ่หารผู้สาวนะ
มารอบนี้มันมันเด้อ เพราะว่ามาก็ได้กินสัตว์ใหญ่โลด
<laughs>
ได้กินกินสัตว์ใหญ่โลด
เออ เอาจะแนวนั้นแหละเอาสิ
อืมตามแต่เก่าเนาะ
อ๋ออันนี้ก็ยุยี่
นี่
ตั้งอะไร
อันนี้ก็ง่ายคือกันแล้วนี่ก็
ใหญ่บ่นะฮะ
<laughs>
เอา เอานี่ก็พากันเตรียมที่พักที่เช่าเรียบร้อยก็เดี๋ยวพากันกินข้าวแล้วก็จังเดินทางไปหา เลาะป่าทุกคน อืม ของกินเฮามื้อนี้ โอ้ยหล่นเลย
เออ
อ่ะ
โอ้
แล้วมันหล่นแล้ว
ไฟไหม้ไฟไหม้ไม่ตี
โอ้มันอยู่อย่างดีก็คือ
เอามามา
เออคักขนาดได้เคียงกะ โอ้
นี่จำได้แนวช่อย
โอ้ ฮ้อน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 
ยันแต่บ่มีแนวซอยเนาะ
ก่อนเลยเนาะ
เออ
เพราะว่าได้จะกินมือเดียวนี่แล้ว <laughs> มือต่อไป
<laughs>
บ่ได้ได้ ต้องมันๆโลด
อืมกันมานทำมิตรแล้วมันเคยมานเลยนะ
อืมนั่นน่ะบ่
มาทำมิตรเลยจำแจ้วแล้ว
ตัวนั้นแหละมีเหตุเนี่ยนะ
อืม
<laughs>
อ๋อโถ่เจียวกะเฮ้ยลองมึงดู ว่านนี่หากินจนบ่อยาก
มือนี้เยอะอีแหละ
มื้อนี้อยากอยู่เลย โอ้โห
แนวมันแซ่บ กินอะไรมันก็แซ่บ
อืม คักเลย กินข้าวก่อน
ก็แต่เขา ต้องไม่ต้องนึ่งเลยไม่ต้องมาอีเลย
ลายเลยเนาะ เอาแล้วถึงพอสมควรแล้วนะทำไปขึ้นมาทาง
หลุมบนนี่แห้งบ่น้ำเนาะยามนี่แห้งบ่ หลุมลึกๆอ่ะบ่น้ำตุน
อืม ยังเนาะ
ยังบ่
ยังจัง บ่แห้ง ประมาณเดือนห้า อ่ะบัดนี้ก็ ถึงเวลาเลยทุกคนเดี๋ยวไปหาเลาะอยู่โซนเทิงนะเดี๋ยวไป หาเลาะหาอยู่หากินทุกคน อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ ทีมงานเฮาก็มากันสามคนแต่ว่าได้แยกย้ายกันไปแล้วล่ะ แต่ละคนก็ไป แต่ละบอนนะ เฮาก็ได้ปั่น ปั่นบอนกันไปนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวสิเลาะขึ้นโซนเทิงตามชายห้วยนะมื้อนี้ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาเลาะตามสายห้วยสายหองขึ้นไปเลย จักยังแล่นไปทางใดนี่ จะคือเห็นนี่ เบิ่งเขาเลาะมานี่ก็เจอแต่ห้อยอันนี้ เจอแต่ห้อยผ่านทุกคนแถวนี้นะโอ้ สงสัยมันลงมาหากินน้ำแถวๆนี้แหละ แถวบริเวณนี้น้ำเริ่มแห้งเลย เดี๋ยวเราเลาะขึ้นตามสายห้วยไปเลยนะ โอ้ มีแต่ห้อยผ่านห้อยมูนะ เต็มอยู่ โอ้ โอ้โถหักลงหักเลยไหมตัวนี้ โอ้โห เสียงเขียด จากนกยังลงมา มันลงมากินน้ำนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่ง กงมาให้อยู่เถอะ มาเจอกุมไห้กุกนี่นะ แต่ว่ายังบ่สุกเป็นหลายอยู่ เดี๋ยวจะได้ไปเลาะเบิ่งอีกกกหนึ่ง บ่อนที่ว่าเราเคยยิงมาก่อน มาเจอกกเนี่ย หมดเลยมาไง แต่ว่าหล่นหลายเลยแถวๆนี้ ต้นใหญ่ๆเลยแต่ว่า หมดเลย มันหล่นหมดเลย เดี๋ยวเราออกนอก มาไกลพอสมควร เอาไปเลาะเบิ่งกกมังไห้ที่ว่ามันเคยเป็นปีกาย แต่ว่าบ่มี มาเนี่ยจังมันมากินหมากอย่างทุกคนก็หอกนะ พอมาแล้วเอายางมาอะไรแล้วแล่นแบบ เข้าเลย แต่สังเกตเบิ่งบริเวณเนี่ยไม่ได้ขี่จะขี่อย่างไร จะขี่อย่างลายๆได้ อย่างใหญ่ แล้วก็ชน จากเสียงยังชวดชวดชวดอยู่ น่าจะเป็นไก่ เสียงไก่มันซ่าอยู่ ว้าว ยิงแล้วทุกคน ไก่ ขวาไก่ขวา โอ้โห อ๋อไก่ขวา โอ้โห ยิงคักเลย โอ้เสียดายเลย โอ้โถนี่ โอ้โถ ได้เตะคนทุกคน โอ้โถ นี่มันช้านี่นี่ พอดีขึ้นมานี่เลย เฮาอยู่บน อืมทุ โอ้ลูกโดดบ่ถือบ่ นี่ โอ้ เสียดายเลย ปัง เจอคักเลยไก่ควานนะ ตัวใหญ่เตอะ มืดผูเลยแหละ อืม โอ้เสียดายดิ ได้แต่คนเลยทุกคน อืมทุกอ๋อ เดี๋ยวเราตามไปพี่มันแล่นไปพี่เลยบ่เห็นบินเลยได้ บ่เห็นบินเลย แต่ว่า ถือกับยันถือบ่คักก็บ่จัก แต่ว่าเราใส่ลูกโดดไปนำ ไปเดี๋ยวตามก่อน พี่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 คนมัน คนมันมาพี่ อืม โอ้ ว้าวแต่เสียดาย ตัวใหญ่เติบ แต่คือบ่เห็นอันนั้นเลยนะ บ่เห็นบินเลย เดี๋ยวหาเบิ่งคักๆกัน โอ้เสียดายเด้ ตัวบักใหญ่นึง ได้ตัวนะฮะ แจ่มเลย จังหวะก็ยังมันมากิน นี่ทุกคน มันเป็นต้นแบบนี้นะ ผูก ทั้งๆนะ มากมายยำยางอยู่ อ่ะกลับมาบอนกันนี่แหละปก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 อยู่โอ้ มัน
เกี่ยวโลน
อันนี้ได้ อ๋อ
มานไปเลยเลย
เอามันนั่นแหละ
เจ้าเฮมานแล้วเลย
อันยังสานี่ฮะ เพิ่นว่าอันยังอันนี้ฮะ มันบ่ได้ธรรมดาใด พักหนึ่งพักต้ม <laughs> โอ้
อ่า
ย
เดินลงไปเด็ดเอาผักหนามมาเชื่อนำนะ
เอ้
ไปไหมไปหาเด็ดเอามา
มีบ่
เลาะเบิ้งเลยคือมันมี
บ่มีนะเลาะเบิ่งล่ะ อ่ะนี่ก็กลับมาฮอนบอนก็บ่ได้พากันได้อิหยังทุกคนมานี่ ไปก็ ถือว่าได้ไอบาทหนึ่งก็
ผ่านไง
ผิดพลาด โอ้ยเสียดายแห้งเลยได้ คนกระจุยกระจายหักบ่ หาเลาะเบิ่งแล้วบ่เห็น ไก่ควาโตใหญ่ขนาด คิดว่าได้ต้นน้ำมานี่ป้อคือสิคัก
นะจำแก้วนี่นะ
อ๋อเดี๋ยว <coughs> กินอาหารเจเนาะในพันมันนี่เนาะ
อืม
โอ้แน่นอน
อาหาร
บ่มีเลือดบ่มีเลียดมันเนี่ย
อืมงดกินอาหาร
เผ็ดขนาดมีเลือด
อืม ฮะ กินข้าวนำกัน
อย่าเฮ็ดอีได้แบบนี้
อันนี้ก็พักอันนี้ก็พัก แจ่ว
อืม
อืม บ่เอาได้มืออื่น
บ่ใกล้อัน
บ่บ่
บ่ใกล้เอาแตะหนมัน
เออได้แต่คนมื้อนี้ฮะ
ใกล้ผม ไม่เอามากิน
ฮะ
โอ้โหมันกินไม่ได้
มื้ออื่นมื้ออื่น
กินไม่ได้แล้วหนมัน
เอานี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็ได้สิได้พักผ่อนแล้วทุกคนนะเดี๋ยวจังไดก็ คลิปนี้วิดีโอนี่เฮาสิจบเพียงส่ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนพบพ้อกันใหม่เด้อ